ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเมื่อนี้ครับแอดก็ได้เดินทางนะครับมาถึงวัดอาจารย์หนองปือนะครับผมมื้อนี้นะครับเนาะก็เป็นวันที่3นะครับวันที่ในงวดวันที่16 กันยายน 2564นะครับว่าจะออกมาตรงกับ อาจารย์หรือว่าอีกเซียนหนึ่งบ่นะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันนะครับว่า ตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนองปือนะครับจะตรงกันบ่นะครับผมก็คิดว่าคงว่าคาดว่าคงจะตรงกันนะครับเพราะว่าเป็นสูตร ครับเป็นสูตรเดียวกันสูตรออกมาจากอาจารย์เดียวกันนะครับผมเป็นสูตรออกจากมาอาจารย์เดียวกันนะครับครูบาอาจารย์เดียวกันนะครับซึ่งนะครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ ก็คือสูตรออกจากวัดนี้นะครับออกจาก หลวงพ่อเจ้าอาวาสที่ได้ มรณะไปนะครับผมนะครับก็คือสูตรนี้ได้มาครับอาจารย์หนองปือก็ได้สูตรจาก อาจารย์หลวงพ่อที่ได้มรณะไปนะครับ อาจารย์เนี้ย ก็ได้จากอาจารย์ ที่มรณะไปนะครับผมก็คือเป็นสูตรเดียวกันนะครับผมเป็นสูตรเดียวกันนะครับเป็นสูตรเดียวกันนะครับพี่น้องนะครับแอดก็นะครับทุกท่านคงจะติดตามกันมานะครับหลายงวดหลายงวดนะครับผมว่าสูตรเป็นหยังครับสูตร อาจารย์หนองปือนะครับกับเอาเนี้ยคือตรงกันทุกงวดนะครับตัวเลขคือตรงกันทุกงวดนะครับ แอดก็เลยนะครับได้สอบถามกับอาจารย์หนองปือนะครับ สอบถามกับอาจารย์หนองปือว่านะครับสูตรนี้ก็ได้มาจากหลวงพ่อ ที่เพิ่นอยู่นี่อยู่วัดหนองปือนี่นะครับเพิ่นได้มรณภาพไปแล้วเพิ่นก็ได้นะครับได้เอาสูตรนะครับผม นะครับก่อนเพิ่นจะมรณภาพไปนะครับเนาะเพิ่นก็เอาสูตรให้กับอาจารย์หนองปือไว้นะครับผม แล้วก็ อาจารย์เนี้ย ได้สูตรน้ำเพิ่นได้จังไดนะครับซึ่งหลวงพ่อเพิ่นก็ได้รับจิตนิมนต์นะครับไปทางบ้าน ออนเนียนะครับ ผม เพิ่นก็เลยนะครับออนเนียเพิ่นก็เป็น นักคำนวณนะครับเนาะเพิ่นก็เลยสอบถามกับอาจารย์นะครับหลวงพ่อว่ามี สูตรเลขบ่นะครับหลวงพ่อก็ว่ามีนะครับ นับจากนั้นแหละครับอาจารย์เนี้ย ออนเนียก็ได้สูตรนำหลวงพ่อเพิ่นไปนะครับผมสรุปแล้วนะครับเนาะสูตรเดียวกันนะครับกับอาจารย์หนองปือนะครับพี่น้อง นะครับก็อยู่ที่ว่าเพิ่นจะจับตัวเลขตัวใดออกมาให้กับทุกท่านได้นำไป
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
เงินทุกบาททุกสตังค์นะครับทุกท่านจะได้โอนมาซอยสร้างซอยฉาบกำแพงวัดอาจารย์หนองปรือนะครับเงินทุกบาททุกสตังค์นะครับอยู่นี่ครับอยู่กำแพงนี่หมดนะครับผม นะครับอาจารย์หนองปรือครับใส่ใจนะครับเป็นประโยชน์นะครับทุกบาททุกสตางค์ทุกท่านได้โอนมานะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับผมว่าอาจารย์หนองปรือนะครับจะมีตัวไหนกันนะครับผมรอติดตามนะครับสวัสดี ครับผม เร่งเป็นตัววิ่งกันเนาะ
ตัววิ่ง
ตัววิ่ง
ครับตัววิ่งไปก่อนโหลดตัวจับคู่กะให้ครับให้อาจารย์ให้มากกับบ่ต้องตัดทิ้งไว้ได้เพราะอาจารย์ให้มา3ตัวนึงเนาะ
สายวิ่งสายรูดนี่ไม่เคยพลาด
ครับบ่เคยพลาด
ไม่ควรพลาดเนาะ
ไม่ควรพลาดด้วย นะครับ
เริ่มถามแล้ววันนี้เราเห็นอะไรยังเนาะ
อาจารย์ให้ไปแล้ว
เห็นอะไรหรอครับ
ให้เราเอาเลยแล้ว
เอาเลยบ่
เดี๋ยวเอามามึงก่อน
เดี๋ยว <laughs> คุยกับอาจารย์ไปก่อนเนาะคุย
เดี๋ยวคุยอย่างนี้พี่น้องเพิ่นก็ถามมึงเพิ่นก็
ฮะ เพี่
หอบของหอบน้ำเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเพิ่นคือกัน
เพิ่นจะไปเกี่ยวหญ้ากันเด้อ
เจียวหญ้าเจียวยุ่งคนนึงบางคนเพิ่นก็สิเฝ้าไปนี่
ฮะ นั่นพี่น้อง
นั่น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 
นั่นบ่มีผิด่
นี งาม อิหยังว่ามีผิด ถูกติ
ถึก
งวดนี้
งวดนี่
คือซ้ำกันแท้อาจารย์
ถึก
คือกันกับงวดอันนั้นไหมงวดก่อนนั่นไหมประมาณ ได้บ่
ทั้งเพจเท่านี้ได้อยู่ดีเนาะมันบ่ถึงว่ะ
ไม่ชัดเลย
นี่
อย่างน้อบ่ชัดนั่นบ่ชัดบ่ครับโอ้พี่น้องเฮาบ่ชัด
ชัดไหมครับผมชัดไหมครับ
ชัดบ่น้อนี่เนาะ ชัดบ่ครับชัดบ่พี่น้องบ่ชัดบ่ครับ สัญญาณภาพบัตรจังซี่คือบ่ชัดเนาะบัดนี้ไอ้บ่พ้อง
ชัดบ่
ไอ้พ้องมาขึ้นเน็ตมันอันเลขสวนกันเลยเน็ตมันสิหมดละ บ่ชัดเลยอุ๊ยจะได้ระบาดที่นี่พี่น้อง
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
จะเล่นห้องบาด
บ่ชัดดิ
บ่ชัดชัดชัดบ่ชัดครับแอดบ่ชัดเอ้า ชัดบ่ ชัดบ่ครับพี่น้องชัดบ่ ชัดบ่ครับผม งวดที่แล้วให้อะไรครับผมเกลี้ยงไม่ชัดเลยนะครับบ่ชัดโอ้
ชัดบ่
ให้จะได้ระบาดที่นี่ ให้จะได้ระบาดที่พี่น้อง เป็นจะได้เสียมันชัดแล้วเนาะบัดที่นี่พี่น้อง2,000กว่าห้องมันเป็นไล่ๆ ผมภาพเคลื่อนไหว
ขนาดเน็ต ขนาดเน็ต2,000เนี่ย
เห็นอยู่จ้าเอาไม่ชัด
เห็นบ่
ชัดแล้วโอ้ชัดแล้วชัดแล้วค่ะโอ้ชัดค่ะชัดค่ะโอ้ขอบคุณอะไรเด้อ
เพิ่นว่าบ่เห็นเห็นไหมครับผม
นั่นครับพี่น้องเห็นป่ะครับผม บ่จ้าเอาจะเดี๋ยวบ่ชัดน้องบัดทีนี้พี่น้องเฮาเป็นละลายเบอร์เคบ่ชัดเคบ่ชัดชัดแล้วชัดแล้ว
ชัดบ่ครับผมพี่น้อง
วิ่งลูดเห็นอยู่จ้าเอา
ทั้งพี่
โอ้พี่น้องเฮาจะได้ชัดบ่ชัดเนาะ พ่อเห็นอยู่จ้าเปิดกล้อง ปิดเปิดกล้องไหมมันเป็นไลฟ์สดไหมครับมันอันนี้บ่ได้
ชัดค่ะนะ
โอ้ทางไอ้บ่พ้องเขาดูดคืนให้หมดเลยเอาชัดแล้วครับผมอ้าวชัดแล้วครับพี่น้อง เอาสิเด้อครับพี่น้องนะครับผมนะครับสำหรับ FC นะครับผมที่เขามาแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเด้อ ชัดแล้วครับโอเคโอเคครับผมนะครับชัดแล้วครับผมมันมามัน drop เป็นช่วงๆนะครับพี่น้อง ชัดเจนดีแล้วครับผมนะนี่พี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องตัวนี้บ่ครับจำได้บ่ จำได้งวด50บ่150นะ
แม่น
นี่ตัวเดียวกันเลยครับบ่มีเปลี่ยนบ่มีแผนบ่มีหยังเลยนี่ นี่ครับเห็นพี่น้องจำได้บ่ครับที่อาจารย์เพิ่นปล่อยมา150แล้วก็51นี่ครับจังซี่นี่ อาจารย์ยังให้ตัวเดิมครับผม50 51 52งวดที่ออก ตัวนั้นออก
นี่เด้
50บอกงวดก่อนบ่
เบิ่งอันเก่ามาครับอาจารย์เบิ่งแต่งวดก่อนๆมาครับ
งวดก่อนๆงวด
ครับ
ที่อาจารย์ให้ชุด1 150เห็นไหม
ครับนี่นะครับนี่ครับ
นี่ 16สิงหา
งวดวันที่16สิงหา
นี่
นะครับ
ตัวเดียวกันเลย
อาจารย์เราก็เด่น
แต่3ตัวบ่แม่น
บ่แม่นนะครับ
โอ้ครับอันนี้ของ16สิงหาเด้อครับเด้อ
ครับเดี๋ยวจะลง
16 สิงหาอาจารย์เพิ่นให้50 51 52เน้น 51เน้น51งวดนั้นมาออกตัวใด
วิ่งหาหนึ่ง
ออก50บ่
ออก50
05เนาะ
5กับ1 3ตัวได้ครับ
650
3ตัว650
เดียวเลย
ครับ3ตัว650นะครับ ของ อาจารย์หนองปือนะครับ ในงวดวันที่16กันยายน2564นะครับ อาจารย์เราก็วางมาแล้วครับวิ่ง51นะครับผม นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับผม ครับมาตัวนี้ก่อนนะครับผมมาตัววิ่งแล้วก่อนนะครับ หรือว่า จะจับเอาอย่างนี้นี่ แม่นบอกครับอาจารย์
แม่น
เอามา เป็น3ตัวก็ได้
คันสามตัวผู้ใดก็มัก650ก็จับเอาตัวนี้แหละ150 250นี่แหละ
นั่นนะครับผม ซึ่ง ก็จะตรงกันคือเก่านะครับ อาจารย์น้องปือ กับท่านเนี้ยนะครับตัวเลข
ตรงกันเลยบ่
ตรงกันครับ
ตรงกันมองไหนใช่ว่า101 150โมเมนต์
เพิ่นวางมานี่ไง
แสดงเป็นสูตรเดียวกันหรือจังไดลักษณะแบบใด
นี่ นี่จบไปแล้วนี่
อ๋อก็150นะ105 10แต่ของท่านเนี้ยเพิ่นให้มา6หาง
นี่แหละ หกหาง
6หาง6หางไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำกัน
อน้องปือให้มา6หางก็ไม่ซ้ำกันโอ้สามหางก็ไม่ซ้ำกัน
ซ้ำ
แสดงว่า อาจารย์น้องปือ ก็ถ้าเกิดว่าอาจารย์น้องปือพลาดก็คือว่าเจ็บน้อยเนาะ
แม่นครับ
เจ็บน้อยนะครับผมนะครับถ้าของอเนี้ยเข้าก็คืออเนี้ยมีตัวเลขให้รุ่นตั้งว่า6ชุด
หกชุด
นะครับพี่น้องต้องสร้างเอาด้วยครับเด้อนะครับต้องชั่งเอานะครับเพราะว่าอน้องปือให้มานะครับผมนะครับ
นี่ครับผมพี่น้องอันนี้คือของเอาเทียบกันครับ
ไปเทียบกันนะครับ
นี่ครับเทียบเบิ้งนะครับพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผมจะไปกันนะครับอาจารย์
นี่ครับผม
เอาเทียบเบิ้งครับ นี่ครับ
นี่เห็นป่ะครับพี่น้อง
เอาเนี้ย
อ๋อเนี่ยให้มาจับคู่ให้มา6หาง นะครับ6หาง6ตัวนะครับแล้วมีตัวเดียวที่ซ้ำกันกับเอาเจ้าน้องปือคือว่า5005อยู่ในตัวกลับนะครับดังนั้นโอกาสที่พี่น้องนะครับผมนะครับการลงทุนของพี่น้อง พี่น้องเลือกเอาการลงทุนว่าการลงทุน2ฝั่งนี่ พี่น้องสิเลือกลงทุนฝั่งใดหนึ่งอ๋อน้องปือให้มา3หางลงทุน3บาท6บาท12บาทจบอยู่12บาทจบ12บาทเนาะ
ครับ
แต่ออนเนี้ย เจ้าบาท6 2 12 32จบ32 บาทตัวละบาทได้นี่
แม่น
เวลาเจ็บตัวใดเจ็บหนักตัวใดเจ็บเบา นะครับผมนะครับ แล้วก็เลขวิ่งของออนเนี่ยให้05เลขออนน้องปือให้ 51นะครับผมงวดนี้มีดีเล่งวดนี้มีดีเล่แน่นอนครับ
51 ครับ
เสี้ยนไดซียูนะครับผมนะครับใครจะสอบเข้านะครับผมนะครับก็คือจังหวะนะครับผมสำหรับของอน้องปือก็อยากเสียเนียนไปที่อันนี้เนาะไปที่เลขวิ่งเป็นหลักนะครับผมนะครับให้วิ่งยิ่งไปเลยครับตรงนี้ครับนี่
ครับ
ยิ่งไปหาหนึ่งนี่ครับผมพี่น้องนะครับของอน้องปือ ให้ FC นะครับเล็งไปที่51ก่อนในส่วนนี้นะครับผมก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็สามารถลงทุนได้เลยอย่าตัดเด้อห้ามตัด นะครับจำได้ว่าพี่น้องจำได้ว่าตอนอาจารย์น้องปือเพิ่นให้งวดนี้เนาะ ขออนุญาตเด้ออาจารย์นะครับนี่คือกระดาษเก่าใบเดิมเด้อครับพี่น้องเด้อนี่จำได้บ่ครับนี่อาจารย์น้องปือเพิ่นให้ตัวนี้นะครับเห็นบ่งวดวันที่16วันที่16นะครับเนาะ จับตรงนี้ก็เลยครับจับนี่ผมเนี่ยนี่ครับผมนี่งวดวันที่16เห็นบ่พี่น้อง พี่น้องไปเน้นเอา51 52ทีม50ว่าซั่น
อืม
FC หลายคนก็บอกว่าโอ้ยเล่นเน้นไปแต่51ก็52ตัด50ออก FC เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะเสียดายเด้นะครับตามจริงแล้วกับ3ตัวกับว่าต้องตัดก็ได้เนาะนะครับก็คือว่าลงทุนไปเลยสำหรับออนเนี่ยออนน้องปือนะครับในจุดนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับเห็นบ่นี่มางวดนี้ออน น้องปือให้51คือเก่านะครับเห็นบ่นี่เห็นบ่งวดวันนั้นออกตัวใดหูบ่ครับนี่ผลฉลาก750 750ออก23นะครับ มางวดนี้ก็475เห็นบ่น่ะเรียกวนเวียนตะแคงอยู่สิเลยครับมันสิตะแคงลองลองลองตะแคงจังซี่เนาะคือหมอลำเนาะ
ตัวเลขก็ได้งวดนี้ก็ได้ออกมาตัวนี้ครับอาจารย์
เอาตาตัวเดียวกัน
มันก็คือว่าเลขมันลงท้ายด้วยเก้ามันก็ต้องสูตรมันเข้าสูตรมันสูตรมันก็มาจังซี่เฮา
อ๋อ
อืม
สิผิดสูตรบ่ได้
ผิด
อืม
ว่าสูตรมันจังซี่เฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี่
สูตรบ่ได้ จั งงวดที่งวดล่าสุดออกลงท้ายด้วยเก้า
จ้าเลขล่างออก7
เอาเก้ามา
9ก็คือว่าเอาเก้ามาตั้ง
เอาเก้ามาตั้ง
อืม ครับอันนี้คือสูตรเหล็กรางแต่ในจุดนั้นเฮาบ่ขอก้าวล่วงในการวิธีการคำนวณเนาะ
คือสูตรเลขล่าง
ครับ
นะครับเป็นสิทธิ์ของอาจารย์นะครับอาจารย์ครับผม6 650นี่เดี๋ยวมาเสินี่
650นี่ก็คือจังว่าตัวเด่นมันคือว่าตัว6คือเราสูตร3ตัวมันดึงออกมาได้6
อ๋อคือว่า3ตัวของอาจารย์ก็คือ650แล้วก็ตัดเอา51นี่มาเป็นตัวยืน
อืม
จ้า
ลดก็คือลด1แต้มก็คือ0เพิ่ม1แต้มก็คือ2ก็เหมือนเดิมคือเก่าเอาตัวน้อยที่สุดมาลด
จ้าแม่นจ้า ตัวน้อยตัวเก่ามา
เนี่ย
เอาตัวน้อยที่สุดมาลดนะครับ
แต้มน้อยมาลด
ครับสำหรับ FC หลายท่านก็อาจจะสงสัยเนาะ นะครับผมสูตรของออนน้องปือนะครับผม
ถ้าผู้ใดติดตามก็สิเข้าใจละเลขของอาจารย์ว่ามีเลข3ตัวกันคือเราดึงมาตัวเดียวก็คือจัง
นะครับ
ขึ้นลงให้
ครับผม
อย่างละแต้ม แต่คือว่ามันบ่ขึ้นถึง2แต้มเมื่อกี้มันขึ้นไปถึง2แต้มตีเก้า
โอ้ยก็ขึ้น2แต้มเนาะ
เจ็ด
ขึ้นสองแต้มเนาะขึ้นไปสองแต้ม
7
ถ้าเกินให้หลายตัวมันก็คือยังสิว่าเลยเนาะ
6 9
อืม
แต่ว่าให้หลายตัวมันอาจารย์บ่เคย
ขึ้นอีกแต้มนึงก็ 7 9 เท่านั้นนะ
ครับ ครับในวันนี้ครับอาจารย์ ที่อาจารย์วางมาก็คือตัวนี้เนาะ ขออนุญาตได้บ่
ตัวใดตัวใดวางมาอาจารย์วางมา 50มั้ง
ตัวนี้ตัวนี้ โมเมนโมนี้นี่ตัวที่วางมาคือหาหนึ่ง
51 บ่ครับ
51 51
51เสียมาเลยครับ
หาหนึ่งเอา51วงกลมเลย
เดี๋ยวขออนุญาตได้อาจารย์
ครับวงกลมเลย นะครับตัว
ตัวที่อาจารย์ให้มานี่
นั่นแหละตัวที่วางมา51 นี่
แล้วก็ 3ตัวนี่กับตัวนี้
นั่นเลย
ซอยเพิ่นกับเราเป็นโยมเขาเราเป็นพระหรือว่า โอ้ นะครับผม นะครับสำหรับผู้ใดท่านใดที่สิโอนมาซอยอ.หนองปรือก็สามารถโอนมาซอยได้
4นะครับอาจารย์เด่นมานะครับ51นะครับวางมาคือหาหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นเน้น50นะครับผม แล้วก็ลองมี52ครับ50 51 52วิ่ง1วิ่ง51เน้น50 3ตัว650นะครับผม นะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับในวันที่16กันยายน2564นะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง